ขอแปะนอนหน่อยค่ะ20หมุนกับคูณ20โอ้โห เหมือนมีน้องขอมาพี่ก็จะให้ไปรับชมคลิปกันก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมกลับมาอยู่กับเฮียโอเช่นเคยนะครับผมวันนี้มาอยู่กันในเกมแปะนอนนะครับผมพอดีมีทางลูกเพจทาง YouTube นะครับเขาบอกว่าอยากเห็นแปะนอน20คูณ20ไป เราก็จัดให้ครับผมคอนเทนต์นี้อยากทำมานานแล้วแปะนอน20คูณ20เนี่ย โอ้โหมาถึงตาแรกก็ว้าวกันเลย ไปเรื่อยๆที่ผมเลือก bet ละ3 บาทนะเพราะก็คือมันจะได้ bet ได้นานขึ้นนะ <laughs> ไป สวย ได้เปล่า นิดเดียวเองโอ้โห นิดเดียวก็ไม่ให้ ไปต่อ ก็คือถ้าไม่ได้20คูณ20เราจะไม่เล่นนะครับผมไม่ว่าจะขาดทุนหรือได้กำไรแล้วก็นะครับเราก็พอนะครับผมถ้าได้20คูณ20แล้วเราไม่ตาม นะครับ ไป12ละ สวยอย่างงี้ไหลยาวอะไรอย่างเงี้ยข้างล่าง ช่องเล็กนิดเดียวมันคงไม่หมุนมาโดนหรอกมั้ง หมุนสุดท้ายข้างล่างฟับ เฮ้ย เอ้ายังวะไอ้ช่องแค่นี้ยังหมุนมาโดนอีกโอ้โห เกินไปแล้วไปซื้อต่อยาวๆ หมุนข้างบนก่อนดูสิเป็นไง หมุน10แล้วไปเอาข้างบนก่อนลองเปลี่ยนมั่ง อย่าบอกนะนั่นไง ผมว่าหมุนข้างบนไม่ค่อย work เท่าไหร่วะ เปลี่ยนกลับมาหมุนล่างเหมือนเดิมดีกว่า เฮ้บ ยังได้อยู่ไป หมุน10แล้ว12ต้องมาเอ้ยนั่นแหละ ไป14นี่แหละไปไหลยาวแล้วไหลยาวแล้ว นั่นแหละ18อย่าบอกนะอ่ะ20มันคงไม่ลงช่องเล็กเหมือนเดิมใช่ไหม ไปลุ้นข้างบนครับ ข้างล่าง20ละ คูณ10สวย ต่อไปคูณ12 12ได้อยู่ไป14ไหลยาวแล้วอย่างงี้ไหลยาวแล้ว อืดเบรกสวย16ไป เฮ้ยเฮ้ยเอา อะไรอ่ะ เฮ้ยแม่งที่ต้องกว้าง อ่ะ รอบนี้ได้ scatter 5ตัว สุ่มเหมือนเดิม ต้องคูณ20คูณ20เท่านั้นเราถึงจะเล่นนะ 12อะ ผมว่าผมหมุนข้างบนไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ ไอ้สุ่มข้างบนก่อนอะรู้สึกมันจะแห้วบ่อยอะ ไม่ค่อย work หมุนข้างล่างก่อนนี่นะ work สุด18แล้วไป นั่นละไปข้างบนต่อ ไอ้นิดเดียวก็ไม่ให้โอ้โห นิดเดียวเอง ไป ไหลต่อยาวๆหมุนก่อนหมุนด้านบนก่อนอ่ะเดี๋ยวหมุนให้ดู เนี่ย อ่ะเดี๋ยวหมุนข้างบนใครดูนะไม่เกิน3หมุนอ่ะผมตกดำเชื่อปะ เนี่ยเห็นไหมพอหมุนด้านบนก่อนเป็นอย่างนี้ทุกรอบเลย เฮลอ่ะเดี๋ยวหมุนให้ดูอีกรอบนะคอยดูนะ ฟ้าบนั่นไงเห็นไหมหมุนด้านบนก่อน เนี่ยมันต้องสุ่มข้างล่างก่อนไว้ของผมอะไม่รู้เป็นเพราะอะไร ผมหมุนข้างบนก่อนไม่ค่อยได้ถ้าหมุนข้างล่างก่อนตัน20คูณ20อะมันได้ กลางวันผมเคยหมุนได้อยู่20คูณ20ได้แปะนอนมารอบหนึ่งก็โอเค ไป เอาข้างล่างให้มันตันก่อนเดี๋ยว ข้างบนค่อยทีหลัง ไปวนหน่อยสับหน่อย บนต่อ2ละไป14 14เบรกเบรกนั่นแหละไป วนต่ออีก16สวย เอ้ากดผิด โอ้ยจะกดพนันต่อนะไปกดหมุนเลย เฟลเลยไม่เป็นไร หาทุนคืนก่อน แต่มันคูณไม่สะใจเท่าไหร่คูณ14เองอะถ้าคูณ20ยังพอว่าหน่อยคูณสะใจโอ้แล้วเยแถว3ไม่มาอีก อีแปะนอนนี่ไม่เคยโผล่หน้ามาเลยนะ หายไปเลยสงสัยแปะนอนยังไม่ตื่น เอาค้าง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  ได้ส่องอังเปา ได้เจกับได้ประทัดไปเปลี่ยนเป็นอะไรเปลี่ยนเป็น A โอ้โห A แถว3ไม่มีแล้ว A แถว3มีรวยเลย อ่ะ K ไปก่อน เปลี่ยนเป็น โอ้โห Q แถว3ก็ไม่มี มีอะไรไม่มีละ แปะนอนมันโผล่มาอยู่นะแต่มันไม่เคยได้อะ มีโผล่มาให้เห็นหน้าแวบๆแล้วก็หายไปอาเจสวยได้เจต่อเปลี่ยนเป็น Y คอมโบอะไรต่อ ไม่มีอ๋อได้ Q คอมโบ Q ต่อ ยังพอได้นะ แต่ตามคอนเซ็ปต์แล้วนะก็คือจะแบบ20คูณ20เท่านั้นนะถึงเล่นแต่เมื่อกี้ผมกดพลาดไงผมจะไปกดพนันต่อ มาไป มือไวไปหน่อยกดโดนข้างล่าง10ต่อแถวแรกอ้าวสวยเจแถวแรกไม่มา เสียดายจัง ไปต่อ เปิดนี้ยังพอได้เห็นกำไรนิดหน่อย อุ้ยประทัด แถว4โอ้ยถ้าประทัดแถว4มาโอ้โหแจ่มเลย โอ้ไอ้10แถว2ก็ไม่มาไอ้แถว3ดิ หมุนไปเรื่อยๆ ไป20คูณ20เท่านั้นถึงเราถึงจะเล่นนะรอบนี้จริงๆผมจะไม่กดพลาดละ สุ่มด้านบนก่อน อ๋อ ไม่หลับไม่จำจริงๆสุ่มด้านบน ไหลละ ไม่หวังแล้วตกดำ ไป4 16โอเคข้างล่าง มันสุ่มข้างล่าง10ละ เอา ที่ตั้งเยอะตั้งแยะแหมมันขยันลงดำจริงๆต้องสุ่มล่างให้ตันก่อนจริงๆอะถึงไปสุ่มด้านบนอันนี้ทริคผมนะ สุ่มข้างล่างให้ตันก่อนไปสุ่มข้างบน มันจะชัวร์กว่า ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ลองไปใช้กันดูนะครับผมสุ่มข้างล่างให้มันตันก่อนแล้วก็ไปสุ่มข้างบน หรือบางคนก็แบบ สุ่มสับกันก็มีนะแต่ของผมคือเล่นสุ่มให้ตันดีกว่า แต่ทริคนี้มันได้ชัวร์ไง โอกาสพลาดมัน1 ใน 3อ่ะ ไหลยาวนั่นแหละสวย สบายและ easy แล้วตอนนี้ ไป20 20ไป20ไป สวย เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูไม้นี่แหละค่อยดู เฉียบไปไหลต่อยาวๆ โอ้ยเบรกสวยครับอย่างงี้ easy เลย ได้อยู่ ยังไงวัยรุ่น คูณ16ไปแล้วนะคูณ16ไปแล้วนะ18 20ต้องมาแล้วเบรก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  มีตะโกนด้วยนะ อ้าวได้เล่นแล้วโอ้ย หมดเงินไปตั้งเยอะนะกว่าจะได้เล่น แต่ดูนี่มันจะจ่ายคุ้มปะ แปะนอนต้องมาแล้วแหละแหมปั่นตั้งนานกว่าจะได้เนี่ยฮะไอ้20คูณ20เนี่ย ถ้าบอกให้แปะนอนกับคีโอนะผมไปคีโอดีกว่าง่ายกว่า คีโอมันไวกว่าไงมันแค่คูณ4ไงอันนี้มันต้องหมุนสุ่มกี่รอบอ่ะ8 8 9 10 10 12รอบคิดดูสิ12รอบนะเว้ย โอ้โห คีโอมันแค่1ใน4นะอันนี้1ใน12อ่ะ โอกาสที่จะไม่พลาดอ่ะ อย่าบอกนะเกลือปั่นมาตั้งนานอย่าบอกว่าจ่ายกูแค่นี้ คุ้มไหมเนี่ยกับ20คูณ20แปะนอนก็ไม่เห็นหัวเลยเนี่ยเหลือ9เหลือ8หมุนแล้วเนี่ย อ่ะ วัยรุ่นโอ้โหคิวแถวแรกมึงก็ไม่มาอ่ะได้ประทัด J J K อ่ะได้ K ดอก อะไรอีกโอ้โหอ่ะยังได้อยู่อ่ะลุ้นอะไรต่อไม่มีอะไรลุ้นแล้ว จบเลย โอกะเปิดมานี่แบบกำไร1,000 2,000นะที่ไหนได้300 381 บาท แล้วดูอ่ะ400อ่ะ อ่ะอีปลามาไหมได้ปลาอยู่ ได้แหละโอ้โหประทัดแถว3ไม่มา โอ้โหดูท่า โอ้เรื่องหมุนสุดท้าย ง่วงจัง โอ้โหคุ้มไหมเนี่ย คอนเทนต์20คูณ20เนี่ย อย่าหาทำอีแปะนอนก็ไม่โผล่มาเลยด้วยโอ้โหหมุนตั้งนานกว่าจะได้อ่ะคิดดู โอ้ อย่าหาทำนะลูกเพจคอนเทนต์แบบเนี้ย แอดค่าขอ20คูณ20นี่ไง20คูณ20เกลือ แล้วแบบ อ่ะถือว่าตามใจลูกเพจแล้วกันว่าคอนเทนต์20คูณ20เนี่ย อ่ะพี่ทำให้ดูนะ ต่อไปอย่าให้พี่ทำอีกเจ็บ กำไรก็ไม่ได้ได้ขาดทุนอีก โอเคไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมถ้าใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรเม้นใต้คลิปได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแมวซื้อแมว10ครั้งคีโอ10ครั้งอะไรก็ว่ากันไปนะผมเดี๋ยวผมจัดให้ตามคำขอยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้า ไว้เจอกันวัยรุ่นสล็อตบ๊ายบาย